สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับ Nicha Games อีกแล้วนะคะเย้ วันนี้นะคะนิชาก็จะมาเล่น Roblox กันเองค่ะเล่น map High School Life นั่นเองน่าเล่นสุดๆไปเลย โอเค อืมทิก้าทิก้าอะไรเหรอเป้เทจ้า มาเล่นด้วยไหม ได้เลย โอเคกดเล่นนะ Read carefully โอ้ ฉันตาลายหมดแล้ว โอเคฉันก็ จะแต่งตัวให้สวยๆเลยนะคะ วิทยาการคอมพิวเตอร์ ที พี หรือกด X ปิดนะ เราเนี่ยเป็นคนที่ชุดธรรมดาธรรมดาที่สุดเลยนะคะ อืม อยากแต่งตัวแต่งหน้า อยากแต่งตัวจังเลยอะแต่งไงอะ แต่งไงอะ in um office รถ ฉันจะพิมพ์ว่า บาบา จบเรื่องไปอะ คืออะไร มันเขียนว่าอะไรเนี่ย อ๋อ โอเคเราก็จะมาเล่นเหมือนอยู่ใน โรงเรียนม.ปลายหรือไม่ก็มหาลัยนะ High school แปลว่าอะไรนะ โรงเรียนมัธยมเนี่ยแข่งแข่งอุ้ยมีการวาดรูปด้วย อยากวาดด้วยอ่ะขอวาดต่อได้ไหม ไม่ได้นะคะ มีคนกำลังคุยกันอยู่แล้วก็จะไม่รบกวนเขานะคะ ประตูโรงเรียนนี้ไม่เปิดด้วยนะคะเออ เดินผ่านได้เลยห้องเรียนขับรถเรียนขับรถเลยเหรอ อุ้ย อุ้ยมีห้องน้ำชาย เข้าไปได้ไงเนี่ย ห้องน้ำหญิงนะ ฉันปวดฉี่พอดีเลยอ่ะไปห้องน้ำหน่อยดีกว่า สักครู่นะคะ เสร็จแล้วค่ะโอ้ฉันกระโดดข้ามมาเลยนะคะฉันไม่ฉันจะไม่เหมือนใครปกตินะคะฉันไม่เปิดประตูนะคะฉันกระโดดข้ามเลยค่ะ โอเคเป็นสิ่งที่ดีมากนะ ขาเกือบหักเลยนะคะแต่ฉันชอบกับ การทำอะไรแบบนี้อยู่เลยนะคะ อ่านี่คือดูที่พักหนูก็จะมีทีพี มีสี รีวิวทำไมเนี้ย นิชาคิดว่าทุกคนน่าจะเคยเล่นเลย โอ้นิชาเป็นสายฟรีนะฮะสายฟรี มันน่าเล่นเนอะ นี่คือห้องห้องเรียนศิลปะศิลปะนะฮะ ห้องเรียนศิลปะแล้วก็มาเมื่อกี้นี่น่า แต่อันนี้ไม่มีคนเนาะ นี่อะไรเนี่ย โรงละคร เฮ้ยโรงละครไหนอะ ฉันจะไปตรงไหนเนี่ย เออฉันเล่นก็ไม่เป็นด้วย โรงละคร ที พี โอเคมาแล้ว ตรงไหนอะ เอ้า ฉันออกจากโรงเรียนแล้วอะ ทุกคนนี่ฉันออกจากโรงเรียนไปแล้ว เสียงมาจาก ครูสอบนี่ ห้องครู นี่อะไรเนี่ยร้านขายของ เราก็จะเดินตามเสียงนะคะ ห้องนี้ได้เลยห้อง ห้องพักรวมห้องพักรวมอะไรอ่ะ นิชาสมมติฉันน่ะไม่เคยมาโรงเรียนที่นี่เลยโรงเรียนใหม่ ห้องเรียนภาษาอังกฤษว้าวเจ๋งมากเลยอ่ะ มันเป็นแบบเหมือนจะเรียนวิชานี้ก็ต้องเดินขึ้นเดินลงฉันชอบการออกกำลังกายที่สุด ห้องอะไรอ่ะ ฉันว่ามันน่าจะอันตรายนะเลย อ้าว ดนตรีหยุด ห้อง ทางเข้าโรงยิม โรงยิม นี่เหรอโรงยิม มีเขียวๆอะไรด้วยโอ้ยฉันยังเดินชนเสาอยู่เลยเนี่ย ตรงนี้มืดมากเลยทุกคน นี่ก็เป็นโรง ยิมแน่ โอ้โห โรงเรียนมัธยมที่นี่เนี่ยใหญ่โตมโหฬารเลยฉันอยากอยู่มากเลยอ่ะ อยากเรียนแล้วอยากเรียนแล้ว เราก็จะมาดูนะคะว่า โรงละครทีพีมูลค่า นี่โรงละคร นิชาไปไหนไกลเนี่ย ฉันอยากเล่นบ้างจุง ฉันทำอันนี้นะฮะ เล่นก็ไม่เป็นโอ้โหเด็กใหม่เนี่ยเล่นก็ยังไม่เป็นจะเล่นอีกนะ อ้าวก็ฉันเล่นไม่เป็นฉันอยากลองเล่นน่ะทำไมล่ะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะก็ฉันอยากเล่นนะแค่ ก็เล่นสิคะฉันก็จะเล่นเหมือนกันค่ะ โอเคเอาคนหาย คนหายไปแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่เราควรลง เอ้ยพิมพ์เขียวพิมพ์เขียว พิมพ์เขียวคืออะไร ที พี หรือโอเคลงเขียวเนี่ย อุ้ยมีคนเต้นด้วยเหรอเต้นยังไงอะ สอนฉันเต้นหน่อยได้ไหมเธอ ได้เลยแต่ฉันสอนไม่เป็นอะ เอออะไรอะ ฉันฉันกดไม่เป็นนะคะ อืมทุกคนนี่ฉันขออภัยจริงๆที่ที่ฉันกดมั่วๆนะเพราะว่าที่ฉันกดไปเข้าไปโอ้เจอแล้วปบอันนี้แน่ เอออืมอืมนิชาใส่กางเกงนิชาก็ไม่ต้องกลัวเลยฮิปฮอปเป็นเลยนะ พวกเธอเต้นฮิปฮอปกันเป็นหรือเปล่านะ <laughs> ในนะเล่นเป็นหรือเปล่า อ่ะจังอ่ะอ่ะอ่ะจัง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 ฮึบเอออ่ะอ่ะ หูจูมูยูยู อืมอืมอืมโอเคอืมอืมอืม ก็จะมีของเนาะ นิชาก็จะถือเป็น เชียร์ลีดเดอร์กันละกันสู้ๆซ่าซ่าปิดหน้าฉันทำไมนะ โอ้ยนิชาเนี่ยปิดหน้าฉันอยู่ได้ ขอโทษ เออเปลี่ยนไงนี่ เอาอันเดิมเอาอันเดิมยังไง โอ้ย ฉันต้องโอ้มันมีมันมีนี่ด้วยเหรอ ทวิสเออเอ่ม อันนี้กันละกัน สู้สู้ซ่าซ่าปาจิงก้าปาจิงกี้ สู้สู้เออไม่มีใครแข่งเลย ฉันแข่งกับเธอสองคนก็ได้ เออสู้สู้ซ่าซ่าปาจิงก้าปาจิงกี้สู้สู้ซี่จี้ปาจิงกี้ปะปะทก้า เออ เออฉันว่าฉันน่าจะไปดีกว่า เอออืม ฉันไม่ควร มื้อกลางวันแล้วทุกคน yes! ฉันชอบมื้อกลางวันที่สุดเลย <laughs> กดอย่างนี้ ฉันจะกดเรือตั้งเครื่องจะพังแล้วนี่ ที พี ที พี ที พี โอเค อ่ะ ฉันต้องการอาหารน่ะไอ้เด็ก <laughs> ฉันไม่ตั้งในร้อยสามสิบฉันมาโรงเรียนวันแรกฉันก็คิดว่าฉันควรเก็บเงินหน่อย ฉันจะซื้อเป็นแซนด์วิชกันแล้วกัน healthy ต่อสุขภาพนะคะ โอเค แล้วก็ซื้อน้ำดื่มด้วย โอ้โห น้ำเปลืองมีประโยชน์ค่ะน้ำกาแฟน่ะ คือทุกคนมันก็ ตั้งสามสิบกว่าบาทเลยเนาะ คนอื่นเขาก็ยังไม่กินเนาะแล้วก็จองที่นั่งนั่งตรงกลางไปเลยนี่ สบายที่ วี ไอ พี ค่ะ ที่ ที่ วี ไอ พี โต๊ะทั้งหมดใหญ่ๆเนี่ยของ นิชาหมด เธอจะมานั่งกับฉันทำไมโอ้โหเธอมีคู่หู หลายคนเหลือเกินสองคนเลยอะเท่มากเลยอะ เออฉันว่าฉันไปนั่งที่อื่นดีกว่าเพราะว่าฉันฉันอยากมีที่นั่ง วี ไอ พี สำหรับฉันน่ะนะ นี่ไง วี ไอ พี วี ไอ พี ได้ได้แบบหันไปดูวิวหันไปดูรถชมเมืองชมร้านนู่นนี่นั่น โอ้โหที่ วี ไอ พี โอ้ยมาวันแรกกันเนาะก็ได้นั่งตรงกลางไม่มีคนมารบกวน อร่อยจังอร่อยอร่อย ฮ่าพักกลางวันนี่มันสนุกจังเลยนะเออขอโทษที โอ้ยเพิ่งมากินช้าเลยไงคือหนึ่งก็กินเสร็จหมดแล้วจ้ะ เออไปห้องสำนักงานหลักหน่อย ครูอยู่ไหมนี่ เออคุณครู อ้าวทำไมเพื่อนๆฉันอยู่ข้างนอกกันล่ะ เออ ฉันออกจากโรงเรียนไม่เป็นไรหรอกแอบครู ฉันน่ะเจอข้างหน้านู่นน่ะน่าซื้อมากเลยอะ ตังค์หมดไปแปดสองแล้วอะ เฮ้ยข้ามถนนต้องดูรถด้วยว่ามีรถหรือเปล่า ตอนนี้ฉันก็อยู่มัธยมแล้วเนาะฉันก็ต้อง ทำอะไรเป็นแล้วแหละถ้าทำอะไรไม่เป็นก็ไปอยู่ประถมไป เออ เออ ฉันฉันจะทำอะไร ฉันจะทำอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องไม่รู้อะไรนี่ฮะ จะซื้อของอ่ะ ร้านยังไม่เปิดเหรอฮะ โอ้โหร้านยังไม่เปิดแต่ทุกคน อยากได้รถอ่ะ ฉันอยากขับรถมันมี ร้านอุ้ย นั่นมันอะไรน่ะของเน่างั้นเหรอ อี อี ต้องฉันต้องเริ่มงานเก็บขยะกันงั้นเหรอ เออ เออ ไม่ดีกว่า อีขยะเต็มหมดเลยอะฉันไม่อยากอยู่เลยอี ฉันฉันเกลียดการสกปรกเหลือเกิน เอ่อ <laughs> คุณผู้ชมคะงั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะถ้านิชาเล่น Roblox เนี่ยนิชาก็จะพากไม่ค่อยถนัดหน่อยอะนอกจาก นะแต่ถ้านิชาเล่นเกมโตก้าไลฟ์เวอร์หรือไม่ก็เกมมิก้าหรือไม่ก็เกมอะไรแบบนี้น่าจะพากถนัดกว่า <laughs> งั้นก็บ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ ฉันต้องขึ้นไปเรียนแล้วแหละ